สวัสดีครับพบกับผมนะครับเซลป๊อกนะครับรถยนต์มือ2ดีออโต้ยุทธคานะครับวันนี้ป๊อกจะมานำเสนอรถ 4 ประตูผ่อนเพียง 7,500 บาทครับจะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
D Auto.
ครับอย่างที่ป๊อกบอกไว้ต้นคลิปนะครับเป็นรถรุ่นไหนนะครับเป็นรุ่นนี้เลยครับ Nissan Navara NP 300นะครับเป็น 2.5S นะครับ Double Cab นะครับปี 2018 นั่นเองนะครับบอกว่าได้ 4 ประตูผ่อนเพียง 7,500 บาทนะครับมาเดี๋ยวป๊อกพามาชมด้านหน้าก่อนนะครับคันนี้นะครับเป็นสีดำนะครับด้านหน้าของเขานะครับเป็นไฟหน้าไฮโดรเจนนะครับด้านหน้าเลยนะครับข้างล่างตัว S จะยังไม่ได้ไฟตัดหมอกนั่นเองนะครับส่วนด้านหน้ากระจังหน้าของเขานะครับก็จะเป็นสไตล์รังผึ้งนะครับตัวนี้สีเป็นสีเทาตัดกับตัวรถนะครับเป็นรถสีดำนะครับนั่นเองโลโก้อยู่ตรงกระจังหน้านั่นเองนะครับเป็น Nissan นั่นเองนะครับครับอยากบอกไว้ก่อนแล้วครับคันนี้นะครับเป็นยกสูงให้ด้วยนะครับตัวนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับคันนี้นะครับก็จะได้เป็นล้อแม็กแต่งซิ่งนะครับตัวนี้นะครับล้อแม็กขนาดของเขานะครับ 255/55 R18 นั่นเองนะครับลูกค้าครับตัวนี้ก็คือจัดให้เรียบร้อยนะครับเป็นยกสูงขึ้นมาเพิ่มตัวเด่นขึ้นมาถัดมานะครับไฟเลี้ยวของเขานะครับจะอยู่ด้านข้างนะครับตัว S รุ่น S นี่จะยังไม่ได้อยู่ที่กระจกนะครับ และคันนี้ก็เพิ่มให้มาอีกนะครับก็เป็นบันไดนะครับบันไดของเขาตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะครับเป็นสีดำเทานั่นเองนะครับตัดกับตัวรถนะครับแล้วโดดเด่นของเขานะครับ Nissan Navara รุ่นนี้นะครับเขาจะมีคิ้วให้นะครับตัวนี้เขาจะมีคิ้วตัวนี้ให้นะครับเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้นะครับถัดมานะครับตัวนี้นะครับมือจับหรือเบ้าจับของเขาเปิดประตูนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นโครเมียมแล้วนะครับแล้วก็ใส่กันรอยให้เรียบร้อยนะครับของ NP 300 Navara นั่นเองนะครับและถัดมาด้านบนก็ได้เป็นคิ้วกันศาสตร์ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับอยากบอกก่อนว่าคันนี้นะครับฟิล์มของเขานะครับอาจจะใสอยู่นะครับขนาดฟิล์ม 40 60 นั่นเองไม่เป็นไรซื้อกับเซลล์ป๊อกนะครับเดี๋ยวเซลล์ป๊อกจัดให้เดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มให้เลยตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่รอบคันเลยถ้าอยากได้นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็น 40 หรือว่า 60นั่นเองถ้าถึง 60 ก็จะมืดหน่อยนะครับ ถัดมาด้านหลังนะครับยางของเขากับยางหน้าก็เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับได้เป็นขอบ 18 ล้นๆออกมานิดๆสวยนะครับคันนี้ ถัดมาด้านหลังนะครับของเขากันชนหลังหรือว่าบันไดหลังขึ้นนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ ถ้าเป็นรุ่น S นะครับบอกก่อนว่าจะมีกล้องนะครับลูกค้าครับตัวนี้จะมีกล้องให้นะครับมีกล้องถอยให้นะครับ ถ้าเป็นรุ่น S มีกล้องนะครับและด้านท้ายของเขานะครับตัวนี้ก็จะเป็นตูดเป็ด เขาเรียกตูดเป็ดนะครับถ้า NP 300 ตูดเป็ดก็จะได้แล้วสวยนะครับคันนี้นะครับ กระบะแม็กไลเนอร์ของเขาค่อนข้างไม่มีการใช้งานมาบรรทุกจากคนเดิมมานะครับ ไม่มีการใช้งานหนักมาทั้งใด ๆ เลยร่องรอยในการใช้งานขูดขีดมีเล็กน้อยนะครับ ลูกค้าครับก็ถือว่าโอเคนะครับคันนี้บอกก่อนว่าถ้าได้ไปนะครับถือว่าผ่อนเพียง 7,500 บาทไม่แพงนะครับค่างวดคันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นสีดำนะครับ สีดำจากโรงงานเลย เดี๋ยวผมพาดู โครงสร้างรถก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูภายในกันโอเค เดี๋ยวมาดูเลยก็ได้นะครับตอนนี้รถคันนี้เดิมไหมครับเม็ดน็อตเม็ดอะไรเดิมนะครับ อันนี้เดิมจากโรงงานเลยนะครับ ไม่มีรถพลิกคว่ำหรือว่าชนหนักมาแน่นอนนะครับ ตัวนี้น้ำท่วมไม่มีมารับประกันได้เลยนะครับ ของเราออกกับดีออโต้ยุทธคานะครับ เท่ากับออกกับศูนย์ Nissan อุบลราชธานีนะครับถัดมาครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในรถแล้วก็เข็มไมล์ว่าคันนี้วิ่งเท่าไหร่ไปกันเลย ครับตอนนี้ป๊อกเปิดภายในรถแล้วนะครับ อันดับแรกเลยมองเข้ามาอาจจะไม่สวยนะครับ บอกก่อนว่าตรงเบาะนี้เลยจุดแรกเลยก็คือเบาะนะครับ ลูกค้าเห็นนี่ไม่ใช่เบาะของตัวเขานะครับ ก็คือเบาะเขาจะเป็นเบาะจากโรงงานเลย จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ ตัวนี้คือปลอกหุ้มจากลูกค้าเดิม ที่เขาซื้อมาแล้วก็มา สวมใส่นั่นเองนะครับ ลูกค้าไม่ชอบสามารถถอดออกได้ แต่ตัวนี้ของเราไม่ถอดออกนะครับ ก็คือให้มาตามนี้ แล้วก็พรมด้านล่างนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ พรมด้านล่างนะครับ ตัวนี้บอกก่อนเลยลูกค้าเพิ่มเข้ามานะครับ ติดตั้งเพิ่มเข้ามานะครับ ซื้อเพิ่มใส่เข้ามานะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณเป็นหมื่นแล้วนะครับ บอกก่อนนะครับอันดับแรกพอขึ้นรถก่อนนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนะครับ ว่าคันนี้เข็มไมล์วิ่งเท่าไหร่นะครับ โอเค ตอนนี้ป๊อกสตาร์ทรถนะครับ เข็มไมล์ตอนนี้นะครับ ลูกค้าครับ รถคันนี้วิ่งอยู่ที่ 72,555 กิโล ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ รถปี 2018 นั่นเองนะครับ ลูกค้าครับ ส่วนฟังก์ชันของคันนี้นะครับ มีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับภายในของเขานะครับ คันนี้เป็นสีบรอนซ์ตัดสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้ ภายในชุดเครื่องเล่นของเขาด้านหน้านะครับ NP 300นะครับ รุ่นนี้นะครับตัว S ก็จะได้ AUX นะครับ ตัวนี้ AUX Bluetooth ได้นะครับคันนี้ Bluetooth ได้ แล้วก็ USB นะครับUSB ก็อยู่ด้านล่าง AUX อยู่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ VCD นะครับVCD ได้นะครับ FM AM ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถัดลงมานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแอร์ของเขาปรับระดับ manual นะครับ เป็นแอร์ manual นะครับ ปรับระดับถึง 4 ระดับเลยอันนี้ความเย็นความร้อนอยู่ฝั่งนี้นะครับ และข้อโดดเด่นของรุ่นนี้นะครับ NP 300 ผมอยากจะบอกว่าเขาให้อะไรมาเพิ่มเยอะเกินนะครับตัวนี้มันจุจริงๆก็คือ อันนี้คือที่เขาให้มาเพิ่มนะครับ ช่อง power เลยนะครับ ก็จะมีหนึ่งนี่1จุดนะครับแล้วก็มีอีกตรงนี้ 1 จุดนะครับมี2นะครับ แล้วก็มีอยู่ตรงนี้1จุดนะครับ3จุดนะครับpower outlet มีให้ถึง 3 จุดเลยนะครับ ถ้าข้างหน้านะครับเหมาะกับการติดกล้องหน้านั่นเองนะครับ อันนี้เหมาะนะครับ แล้วก็ กับการชาร์จโทรศัพท์สามารถวางชาร์จได้สะดวกสบายตรงนี้นะครับถัดลงมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับวางโทรศัพท์วางกระเป๋าเงิน หรือว่าวางพวก เหรียญอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถวางได้เหมือนกันโทรศัพท์ได้เหมือนกัน และถัดมาด้านข้างเขาจะมีที่เสียบให้นะครับ ตัวนี้สำหรับเสียบบัตรเสียบของเสียบอะไรได้ เสียบโทรศัพท์ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าช่องมันค่อนข้างไม่ลึกมาก ตรงนี้นะครับ และถัดมาที่วางแก้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วให้สองข้าง และคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2.5 นะครับเป็นเทอร์โบนะครับ ตัวนี้ได้เป็นเทอร์โบแล้ว เครื่องเกียร์เป็นเกียร์ 6 speed นะครับ ตัวนี้เกียร์ 6 speed ถ้า NP 300นะครับ การเข้าเกียร์ของเขานะครับ ตัวนี้ก็เหยียบคลัตช์นะครับ กดหัวลงนะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ กดหัวลงปุ๊บก็จะขึ้นตัวนี้เป็นกล้องหลังแล้วได้กล้องหลังด้วย นี่เลยโอเคนะครับ และถัดมานะครับพวงมาลัยของเขานะครับ สามารถปรับได้นะครับ ปรับความสูงความต่ำได้ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี่ครับ ปรับได้ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็เป็นตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้ารอบคัน แล้วก็กระจกมองข้างก็เป็นปรับซ้ายปรับขวาเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ ว่าด้านหลังกว้างไหมตัวนี้ก็เพิ่มเข้ามานะครับ มีแอร์ด้วย <laughs> มีแอร์ด้วยนะ ตัวนี้มีแอร์ด้วยนะครับแอร์หลังให้สำหรับผู้โดยสารข้างหลังนะครับ กว้างนะครับ ระยะเข่านะครับระยะข้างบนก็เหลือกว้างนั่งสบาย ตัวนี้ก็เป็น เบาะของเขาก็เป็นเบาะเป็นปลอกเหมือนกัน ถ้าเป็นผมผมก็จะถอดทิ้งนะครับถ้ามองดูแล้วมันเหมือนกับว่ารถ เบาะเหี่ยวเบาะย่นมานี่แหละถ้ามุมมองลูกค้าแต่ว่าไม่ใช่นะครับนี่ครับ สามารถถอดทิ้งได้เลย ถ้าเป็นเบาะจริงๆเขาครับจะเป็นอย่างนี้เลยครับ เป็นกำมะหยี่แบบนี้ อันนี้เห็นไหมครับ เขาซื้อมาหุ้มเอานะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นพื้นเขาซื้อมาเพิ่มนะครับด้านบนของเขาก็ค่อนข้างสะอาดนะครับ ไม่มีสกปรกมากนะครับ คันนี้นะครับได้เป็น4ประตูด้วยนะลูกค้าครับ ผมบอกว่าคุ้มนะ คันนี้ผมเปิดราคาในนี้เลยดีกว่านะครับ คันนี้นะครับรถปี 2018 นะครับ ผมเปิดราคาเลยผมใจร้อนนะครับ คันนี้ Nissan Navara NP 300นะครับตัวนี้เครื่อง 2.5 นะครับ ปี 2018 ราคา 455,000 บาท บอกไว้เลยว่า 455,000 บาทนะครับ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมท้ายคลิปแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า ไปเลย ครับตอนนี้ป๊อกจะพามาดูด้านหน้านะครับอันดับแรกนะครับ ซื้อรถมือ 2 เราต้องดูเม็ดน็อตเม็ดฝากระโปรงเลยสำคัญเลยนะครับ ตัวนี้คือ ไม่มีการถอดนะครับ หรือว่าเป็นทาหรือว่าทำสีทำอะไรมาแน่นอนคันนี้นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับ ด้านหน้าของเขานะครับ คันนี้บอกก่อนว่าเครื่องยนต์นะครับ 2.5 ตัวนี้เป็น VGS Turbo แล้วนะครับ ได้เครื่องเทอร์โบนะครับ 2.5 นะครับ เกียร์ 6 สปีดนั่นเองนะครับของเขานะครับ body ด้านหน้าลูกค้าดูได้เลยนะครับ ว่าสวยสะอาดครับ ตัวนี้นะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 6 เดือนเลยนะครับหรือว่ามีปัญหาของเรารับประกันแน่นอนซื้อกับเราเท่ากับซื้อกับศูนย์ Nissan อุบลราชธานีนะครับ อยู่ตรงข้ามกันเลยดีออโต้คันนี้เปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ฟังอีกครั้งนะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 455,000 บาทครับ อันนี้ 455,000 บาทนะครับ ผ่อนเพียง 7,500 บาทนะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าเป็นอาชีพเกษตรกร ชาวไร่ชาวนา หรือพนักงานเงินเดือนนะครับ ได้หมดเลยนะครับ อันนี้นะครับ ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ แล้วก็จุๆหนักๆแถมให้อีกนะครับ ออกคันนี้แถมอีกหนึ่งคันครับ เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับเอาไปเลยเซลป๊อกจัดให้เลยครับ ซื้อ 1 แถม 1 ก็ว่าได้ในเดือนนี้นะครับ ฝากไว้หน่อยนะครับ คันนี้นะครับ Nissan Navara NP 300นะครับ 4 ประตูยกสูงคันนี้นะครับ สีดำนะครับ ราคา 455,000 บาทนะครับ สนใจเดินทางเข้ามาดูรถได้ที่ดีออโต้ยุทธคาอุบลราชธานีนะครับ หรือติดต่อที่เบอร์ 0842923326 นะครับเซลป๊อกนะครับ หรือ inbox สอบถามเข้ามาใน เพจของเรานะครับดีออโต้ยุทธคาอุบลราชธานีนะครับ ฝากไว้หน่อยครับอีกครั้งนะครับคันนี้นะครับ 455,000 บาทนะครับ ผ่อนเพียง 7,500 บาทนะครับ ได้เป็นรถยกสูงนะครับได้ทั้งแม็กทั้งยางเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับ เอาไปเลยของแถมด้วยนะครับ เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้ากลับบ้านด้วย ให้ลูกหลานได้ขับขี่ได้ขับทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนเล็กคนโตได้หมดเลยนะครับ นะครับฝากไว้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ
D Auto.